ครับสวัสดีครับ วันนี้พบกับผมช่องออยชลบุรีนะฮะ วันนี้เราจะมาทำรถพับรถแข่งนะครับว่าเราทำด้วยกระดาษเนี่ยว่าทำได้อะไรมั่งแต่ว่าผมจะมาพับรถแข่งให้ดูตอนสมัยเด็กนะฮะเดี๋ยวผมทำให้ดูครับว่าทำยังไงครับ อุปกรณ์ก็มีกระดาษนะฮะ แล้วก็ไม้บรรทัดแล้วก็สี นะครับเดี๋ยวเราเพราะสีเราเอาไว้ตกแต่งนะฮะ ครับ เดี๋ยวเรามาลองทำนะฮะ ขายตรงน้ำนะฮะครับเริ่มเลยฮะเริ่มแรก
อุปกรณ์
เราฉีกอย่างนี้เลย ประมาณนี้ฮะ
กี่ช่อง
เรากะได้เลยเราจะเอาแบบไหนก็เอาได้เลยเนี่ยถ้าเกิดเรากะไม่ได้เราก็ฉีกแล้วเราทับอย่างนี้เลยนะฮะ ทับให้เป็นรูปอย่างนี้เลย ทับแบบนี้ แล้วเราก็มารูปตามแบบนี้ขึ้นมานะ
ทำทีละขั้นตอนเลย
ก็นี่ไงขั้นตอนนี้ แล้วเราลงมาแบบนี้เลยมัน
พับนู่นพับนี่สิพับมุมนู้นมุมนี้ <laughs> เอาออกแล้วก็เข้าไปอีก
อะไร ก็มันก็ต้องทำแบบนี้ดิเตยทำเสียหมดเลย
ไม่
เดี๋ยวตัดออกเนี่ยครับพอเราพับปุ๊บเรามันจะกลายเป็นแบบนี้ฮะเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบนี้ฮะ
เอาลงดิ
นะครับแล้วมันจะเป็นรูปแบบนี้ แล้วเราก็พลิกด้านอีกด้านหนึ่งครับพับแบบเดิมฮะพับแบบเดิมอีกด้านหนึ่ง
ลงห่างใช่ไหม
สองข้างฮะแต่ว่าเราต้องพลิกอีกด้านหนึ่งนะ ครับแบบนี้เอาออกปุ๊บมันจะเป็นรูปอย่างนี้ไงเราจะได้เข้าง่ายหน่อยอย่างเงี้ย นิ้วแหย่ตรงนี้นะเพราะว่าเรานิ้วแหย่ปุ๊บมันจะเป็นรูปอย่างนี้ง่ายๆ ครับเนี่ยแล้วเรากดตรงปลายให้มันแหลมออกมาเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบนี้ จะกลายเป็นรูปแบบนี้นะฮะ ข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ เราเลือกอันไหนที่แบบหน้าแหลมๆดีเราเลือกอันนี้ แล้วเราก็พับข้างๆ ประมาณนี้ เนี่ย แบบนี้ เพราะว่าเวลาเราพับปุ๊บมันจะลงแบบนี้นะ เราก็พับหลบข้างๆอย่างนี้ขึ้นไป เนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราทำแบบเนี้ย เอาใส่อย่างนี้ไปเลย แบบนี้มันจะยาวนะแต่เราจะมีแต่งขึ้นเดี๋ยวเราจะเสริม อันนี้กระดาษอีกนิดนึงฮะ นะประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวเราพับอย่างนี้ก็ได้เนี่ย พับนะถ้าเกิดเรากะไม่ถูกเราพับอย่างนี้เลยเนี่ย ฉีกมา ฉีกก่อนเลย เราพับไว้อย่างนี้ พับแบบเมื่อกี้เลยฮะแบบเมื่อกี้เลย นะมันจะเป็นรูปแบบนี้เหมือนเดิม จะเป็นกลายแหลมๆแบบนี้ ให้มันเป็นแหลมๆแบบนี้ เพราะว่าเราจะเอาไปเสียบตรงนี้ เนี่ยมันจะเสียบตรงนี้นะแต่ข้างหลังเราไม่เอานะ เราเอาตรงนี้ เราเอาแค่ตรงนี้ เอาแค่ตรงนี้ เราเสียบตรงนี้เข้าไป แล้วเราพับตรงนี้เข้าไปนะ พับตรงนี้เข้าไปอย่างนี้ เพราะว่า มันจะเป็นตัวนี้มันจะเป็นตัวเสียบตรงกลาง พอเราเข้าอันเนี้ย แล้วตัวนี้มันจะเสียบได้เหมือนกัน เนี่ยมันจะเสียบเข้าไปมันจะกลายเป็นแบบรถแข่งแบบนี้แล้วตรงเนี้ยเราก็พับให้มันเป็นแบบว่าเป็น
ชั้น
หางเลย
เอาไว้สำหรับเป่า
ครับ ครับมันก็จะกลายมาเป็นรูปแบบนี้นะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดเราอยากให้สวยฮะนี่ครับ
สีคลอรีน ใช้ในการตกแต่ง
ครับ เราจะเอาสีอะไรแล้วก็เราเลือกสีแดงตอนนี้
ได้อยู่นะถ้ามันเรียบกว่านี้มันจะสวย แบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้
ครับ อันนี้เอาไว้สมัยเด็กอะตอนสอบอะเราจะไว้เล่นกันนะเราก็ลงสีแดงลงไป สีตรงนี้ฮะ อ๋อเดี๋ยวสีแดงฮะอ๋อสีส้มฮะ
อันนั้นส้มแดง <laughs> สีส้ม
มันเลือกว่าสีแดงฮะ
สีแดงมันจะอยู่ข้างในสุด
เราก็ลงสีเข้าไป ครับ ตรงเนี้ยเราจะแต่งมันเป็นอะไรก็ได้ฮะ สีดำสีดำอยู่ไหน
สีดำชั้นล่างชั้นล่าง
ล่างนะ
เนี่ย
<laughs>
โอ้โห
เอาออกหมดเลย
นี่
สีดำครับแต่ไม่ค่อยใช้สีคารีนนี่สีดำ มันลบไปไหนเนี่ย ครับเราก็วงอย่างนี้เลย ถ้าเกิดเราชอบแบบนี้เราก็วง เราชอบไอ้อันนี้นะวงนี้ไป
เนี่ยอย่างเงี้ย
เราวงแบบนี้นะ
ทำเป็นรูปร่างอะไรก็ได้
ทำเป็นอย่างนี้นะนี่
วง
จุดอย่างนี้ ครับ
สำหรับเป่าไงถ้าอันเล็กๆอ่ะมันจะเป่าแบบเป่ามันยาว
เราจะเป็นลงสีอย่างนี้เลยแล้วข้างๆอ่ะเราจะเอาแบบมันสีออกสีทองนะฮะ สีทองไหน
นุ่มชุดเอที่ห้องยาเขาเปิดเมื่อไหร่ไม่รู้
ยังไม่เปิดนะ
เปิดเย็นไหม
ไม่เปิดนะ
เหรอ
สีอะไร
สีทองนะสีทอง
นี่ไงสีทอง
ใช่อ่ะ
สีทอง
ครับเราก็บายสีทองไปลงไปเลย
สีทองอันนี้บอกสีทอง
ไปดูนะมันสีอ่ะลองสีนะสีลองสีลงไปก่อนนะ
กินข้าวแล้วเหรอ
ลงไปแบบนี้ไปเลย
มันสีมันจะได้เข้าง่าย
ครับเราระบายอย่างนี้มันก็สีมันก็ลดมันก็จะสวยออกมาฮะ ส่วนตรงนี้เราเอาเป็นสีน้ำสีฟ้าดีนะ
พี่จะเอา
สีฟ้านะฮะอันนี้ใช่อันนี้สีม่วงนะหยิบสีผิดนะ เอาสีฟ้าลงไป สีฟ้าแล้วก็ อันนี้ตรงนี้เอาสีอะไรดี สีฟ้าไปแล้วก็ เราก็เอาสี
เขียวก็ได้ม่วงก็ได้
สีเขียว
เขียวมิ้นท์เหรอ
เขียวเข้มดีกว่าฮะ ครับมันก็จะเป็นรถสีแบบนี้ฮะ ส่วนสีขอบเนี้ย ตรงนี้สีส้มแล้ว
แดง
เดี๋ยวแดงนะ
นั่นมันก็ไม่แดงนะ แดงอยู่นี่
เดี๋ยวนะ แดงไม่ต้องแดงมากนะ ระบายอย่างเงี้ยไปฮะ
วันนี้เพนเจนไม่ไปเรียนค่ะ
เปิดเปล่าเลย ปิดไง
พระรัตนาไม่ทานเหรอคะ
แล้วเราลงสีนี้ไปอ่ะรถมันก็จะออกเป็นสีอย่างนี้ฮะ
น่ารักอะ แหมทำแค่ชิ้นเดียว รอไป8 นาที การทำอะไรสักอย่างมันต้องใช้เวลา
ครับ ก็ระบายเป็นแบบนี้นะฮะ มันก็จะกลายเป็นรถงี้เดี๋ยวเรามาลองดูว่าเป่าดูว่ามันจะเป็นยังไงฮะ ต่อนะเป่าเราต้องดันหางนี้ขึ้นนะฮะ
เดี๋ยวไม่เห็น
ครับเนี่ยดันตรงนี้ขึ้นมานะฮะเป่ารถมันจะไป ถ้าเกิดว่ามันอยากให้ดีอ่ะเราหาชอล์กหรืออะไรทาตรงเนี้ยมันจะให้มันลื่นนะฮะมันจะพุ่งพรวดเลยฮะ เตยลองเป่าลองถ่ายตรงนี้นะ
แป๊บนึง
อ๋อ แป๊บหนึ่งฮะอันหนึ่งฮะ
แต่ว่าเขาลงมาเกิด
ถ่ายที่ตัวรถถ่ายตัวรถ ถ่ายที่ตัวรถ ครับ เดี๋ยวเราลองเป่ารถนะฮะว่ามันไปได้จริงไหม
ไปไกลอยู่เด้
ครับมันก็เป็นอย่างนี้นะฮะอันนี้คือทำให้เด็กก็ดูฮะให้เด็กชอบให้เด็กมันเล่นกันนะ ไม่ใช่ว่าคนโตเล่นนะอันนี้คือทำให้เด็กเล่นนะครับสมัยเด็กอันนี้คือรถตอนเล่นสมัยเด็กนะฮะตอนนี้คือทำคือกระดาษอะเราอยากจะทำเล่นอะไรเราก็ทำได้
<laughs> นะลุง นะลุง <laughs> นะลุง เขาเรียกว่าอะไร
มันก็เป่าให้มันพองก็เป่าให้มันไป
เขาเรียกว่าอะไรนะกระดาษจรวดเหรอ
อืม
อันไหน ร
รถแข่ง
ถแข่ง
กระดาษจรวดมาซ่าน
กระดาษจรวดอะไรเด็ดเลย
หลวด
ครับรถ ก็พับเป็นรถจะบอกจรวดได้ยังไงอะ
มันก็คล้ายๆกัน
ครับ ถ่าย ครับก็ถ้าเกิดใครอยากจะลองทำดูก็ลองทำดูได้นะครับครับก็ลองดูนะก็ คลิปแค่นี้ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ
มีคนดูเหรอคลิปอย่างเงี้ย
ไม่ได้ไลฟ์ ไม่ได้ไลฟ์ อันนี้ทำเป็น